สนับสนุนโดย พีแอนด์พี ซุปเปอร์วิว
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้YesIAm ครับพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมที่ผมไม่คุ้นเคยจริง ๆ ครับ
ไม่คุ้นเหรอ
ไม่คุ้นมากๆครับ
เฮ้ยอาจจะแอปเคยทำอะไรอย่างงี้บ้างเปล่า
ไม่ทำด้วยแล้วก็ไม่เคยไปนั่งรอใครทำด้วย
จริงเหรอมา <laughs>
เพราะเบื่อมากครับ เคยสงสัยไหมครับว่าหนึ่งวันหนึ่งวันนะครับ
ทำไมอ่ะ ของผู้หญิง
ถ้าของผู้หญิงถ้าเขาใช้เวลาเต็มๆวันหนึ่งในร้านเสริมความงามนะครับ
ทำอะไร
ร้านเสริมความงามต้องแยกประเภทนะเขาต้องแยกประเภทเป็นอะไรนะ
มีร้านทำผม
ทำผม
สปา
ทำผมสปา
ทำเล็บ
ทำเล็บ
เออนวด
นะครับ นวด
เออ
โอเค วันนี้นะครับเรามาตามซีรีส์ก่อนเนี่ยต้องใช้ว่าเป็นซีรีส์เลยนะฮะเพราะว่ามันจะไปเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ วันนี้ซีรีส์แรกครับหนึ่งในซีรีส์ของความสวยของผู้หญิงหนึ่งคนนะฮะ
ใช่แล้ว
ซีรีส์วันนี้นำเสนอด้วยคำว่าทำเล็บฮะ
ทำเล็บค่ะ
Damn, that's a cold ass homie.
ผู้หญิงต้องทำเล็บนะ เพราะว่าดูเล็บดิ เล็บมือเล็บเท้าอย่างงี้มันต้องสวยอ่ะเออเวลาเราจับของอย่างเงี้ย
เหรอ สงสัยว่าผู้ชายอ่ะ
ว่า
เวลาเขาทำเล็บเขาต่อเล็บเขารำคาญไหม
สำหรับเมย์เหรอเมย์เฉยๆนะ ชอบมีเล็บ
ไอ้ที่แบบมีอะไรแบบมันคือผมคือโดยส่วนตัวผมไม่เคยไว้เล็บนะครับเพราะว่ามันลำบากมากเพราะว่าคือผมเนี่ยเรียนเซรามิกตั้งแต่สมัยเรียนแล้วผมเรียนเซรามิกเวลาพอมีเล็บยาวนิดเดียวอ่ะผมจะทนไม่ได้แล้วเพราะว่าดินมันจะเข้ามาในซอกเล็บ
ดูใช้ชีวิตลำบากใช่ไหม เออ แต่ของผู้หญิงเขามีแบบปั้นลายติดเพชรอะไรอย่างงี้ด้วยนะเยอะๆ
เหรอ
เออ
มันก็คือแฟชั่นเนี้ยมันมีแฟชั่นเนี้ยมานานแล้วเราเคยเห็นมานานแล้วแต่
ใช่ ญี่ปุ่นเขาทำเยอะนะ
เรา ญี่ปุ่นทำเยอะแต่ว่าในเมืองไทยนะครับความแพร่หลายก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสไตล์มันก็หลากหลายเรื่อยๆวันนี้จะพามานะครับก็เป็นร้านร้านหนึ่งของน้องสาวคนหนึ่งของผมเองนะฮะก็เราอยากรู้ว่าวันหนึ่งของผู้หญิงถ้าอยู่ในร้านทำเล็บทำอะไรบ้างนะครับ
เออ ใช่ค่ะ กี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงนะ
เออ
ก็เวลาที่เราเริ่มถ่ายนะครับตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเสร็จกี่โมง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วทั้ง3คนนะครับวันนี้มีน้องเมย์1คนนะครับมีน้องเมย์พิธีกรของเราแล้วก็มีน้องจาก
แล้วก็
เวที
โครงการ Last Perfect Idol 2013 ค่ะอีก2คนน้องฟังเสียงกับน้องแอลลี่นั่นเองค่ะ
ครับผมก็มีอีก2คนนะครับทั้งหมดเป็น3คนเราดูว่า 3คนนะครับใช้เวลากี่ชั่วโมงในการทำไง
ใช่ ในการทำเล็บเออ
ในการทำเล็บนะครับแต่ก่อนจะไปชมนะครับว่าเล็บเขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมมีคลิปดีๆจากผลิตภัณฑ์ดราโก้นะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าผลิตภัณฑ์ดราโก้อาทิตย์นี้มีคำถามอะไรมาถามคุณผู้ชมนะครับผู้ที่ตอบถูกจะได้รับ
อืม ดาโก้ ผลิตภัณฑ์จากดาโก้ค่ะ1กล่อง4เม็ด
นะครับรับไปที่บ้านนะครับส่งถึงที่บ้านนะครับไปดูก่อนดีกว่าครับไปครับ
How we gonna make it through it? What's it gonna take to do it? My, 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 my. Whoa, how we ever get this way? Where's it gonna go?
นั่นเป็นคำถามนะครับจากผลิตภัณฑ์ของดราโก้นะครับตอบคำถามเข้ามาครับร่วมสนุกกับเรานะครับแล้วก็จะรับของรางวัลจากผลิตภัณฑ์ดราโก้ไป1กล่องทันทีนะครับเฉพาะเทปมาสเตอร์วันศุกร์นี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะสปอนเซอร์ใจดีของเราคือผลิตภัณฑ์เอาพายนั่นเองไปดูกันนะคะว่าวันนี้คุณป๊อปนะคะจะมีอะไรมาฝากเราบ้างไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะอาทิตย์นี้ก็อยู่ที่เดิมเลยนะคะ ขอบคุณสถานที่นะคะ UDC Cardio นั่นเอง แต่อาทิตย์นี้นะคะมีอะไรพิเศษมากกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่าเครื่องเสียง Alpine นะคะ จะเข้าไปอยู่ในรถคันหนึ่ง ไปนั่งดูแล้วนะคะ เครื่องเสียงจะเป็นยังไง เสียงดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวให้คุณป๊อปแนะนำเลยดีกว่าค่ะ
ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปพบเครื่องเสียง Alpine แบบทั้งคัน
ค่ะ ทั้งคันนะคะ
คือภายในคันมีวิทยุแอมป์ลำโพง sub Alpine หมดเลยนะครับ
ครบเลย
เป็นการติดตั้งระดับการแข่งขันจาก UDC เดี๋ยวติดตามชมนะครับว่ามีผลงานการติดตั้งเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่กับเครื่องเสียงนะคะจาก Alpine นะคะ และรถอีกหนึ่งคันนั่นเองค่ะ แต่ว่ารถคันนี้นะคะมีความพิเศษคือดูหนังฟังเพลงได้เต็ม steam มาก แล้วเมย์ชอบมากเลยนะคะ เวลาไปไหนดูหนังฟังเพลงเรียกได้ว่าเดี๋ยวให้คุณปอมแนะนำเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้จะมีอะไรดีๆบ้าง
ครับ การดูหนังนะครับก็คือทุกคนอยากดูแบบ 5.1 นะครับแบบในบ้านที่มีแบบ surround หน้าหลังมี center เหมือนในโรงหนังเนี่ย
ชัดด้วย
เราสามารถยกตรงนั้นนะครับมาไว้ในรถคันนี้ได้เลย เพราะรถคันนี้นะครับมี amp ของ Alpine ที่เป็นระบบ 5.1 อยู่ภายในมี center และมี surround หน้าหลังลองชมครับ
โอ้โห
หัวใจหลักของคันนี้นะครับก็คือ amp แบบดิจิตอลนะครับที่มีภาคถอดรหัส 5.1 แบบ DTS หรือ Dolby Digital นะครับซึ่งอยู่ตรงด้านนี้นะครับคือตัวนี้ amp ตัวเดียวเลยนะครับที่มีแบบถอดรหัสด้วย และมีภาคขยายแบบ 5.1 ด้วยหมายความว่าตัวเดียวสามารถทำงานได้ทั้งคันนะครับสังเกตง่ายๆทางด้านนี้ครับมีโลโก้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นในคันนี้พอต่อเชื่อมต่อปั๊บในรถแค่มีลำโพงคู่หน้าคู่หลังเป็น surround นะครับแล้วก็มี center ก็สามารถทำ 5.1 แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวชมข้างในกันครับ เอาครับตอนนี้นะครับผมก็พาท่านเข้ามาในรถแล้วนะครับผมคันนี้นะครับใช้ IVE W520 ของ Alpine รุ่นที่มี Optical Out นะครับเมื่อส่งสัญญาณดิจิตอลเข้าไปที่ amp ถอดรหัสด้านหลังของ Alpine แล้วนะครับคราวนี้ก็คือสามารถฟัง 5.1 แบบง่ายๆในรถยนต์เลยครับเพียงแค่คุณมีลำโพงคู่หน้าคู่หลังแบบ surround นะครับแล้วมีลำโพง center ด้านหน้านะครับเพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะฟังคอนเสิร์ตนะครับหรือหนังที่มีบรรยากาศแบบโอบล้อม 5.1 แบบง่ายๆจากในบ้านเนี่ยในรถยนต์ทันทีครับผมเดี๋ยวผมดูนะครับว่าฟีเจอร์ต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือเครื่องเล่นแผ่นนะครับของ Alpine มีรองรับ USB นะครับแล้วผมจะพาเข้าดูในเรื่องของการตั้งค่านะครับเสียงแบบ 5.1 นะครับ เห็นไหมครับ มีคำว่า processor จริงๆแล้วปกติจะไม่มีคำว่า processor นะครับ แต่เมื่อเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยคำนี้จะโผล่ขึ้นมาในฟังก์ชัน สามารถที่จะเข้าในส่วนของการแยกเสียง 5.1 ได้เลยนะครับ มีส่วนของการเลือก Dolby Digital มี crossover นะครับทำ time correction ได้ มีการทำ Pattern EQ เรียกง่ายว่าสามารถสร้างเวทีเสียงง่ายๆ ในรถยนต์จากตัวแอมป์ของ Alpine ได้เลยครับ ส่วนลำโพงทางด้านบนนะครับ เป็นแบบ center นะครับ เอาไว้ส่งเสียงตัว center หลักนะครับ ซึ่งของ Alpine ตัวนี้เป็นตัวขนาดบาง ก็สามารถวางด้านหน้าได้เลย ส่วนลำโพงคู่หน้าคู่หลังนั้นคันนี้ติดตั้งลำโพงแบบตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปด้านหลังนะครับ จะมีแอมป์ตัวหนึ่งสำหรับขับซับวูเฟอร์ด้วยครับ หน้าตาจะคล้ายกับแอมป์ตัวถอดรหัสเลย ซึ่งเวลาติดตั้งลงมาใน system แล้วจะดูละม้ายและก็กลมกลืนกันทั้ง system ครับ และสำหรับความมันของคอนเสิร์ตหรือภาพยนตร์นั้นเราขาดไม่ได้นะคือซับวูเฟอร์หรือตัวเสียงต่ำนะครับ Alpine แล้วก็มี amplifier ที่เข้าเซตกับตัวแอมป์ดิจิตอลด้วยครับตัวนี้ครับ หรือว่าตัวเดียวสามารถขับ sub ได้ถึง 2 ดอก 10 นิ้วนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคันนี้สามารถให้แอมป์แค่ 2 ตัว แต่สามารถที่จะทำแบบ 5.1 รอบทิศทางพร้อมกับลำโพง sub ได้ง่ายๆจากแอมป์ Alpine ตัวนี้ครับ แล้วติดตามพบกับ Alpine ในรถคันต่อไปครับผม
ค่ะและต้องขอบคุณนะคะทาง UDC Cardio มากค่ะสำหรับสถานที่ดีๆ และข้อมูลดีๆภายในเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะเรียกได้ว่าถ้วยรางวัลเยอะขนาดนี้การันตีได้ดีแน่นอนค่ะว่าคุณจะติดตั้งเครื่องเสียงที่นี่นะคะ รับรองว่าคุณไม่ผิดหวังค่ะและสำหรับเดือนหน้านะคะ คุณป๊อปนะคะ จะพาเราไปทัวร์ที่ไหนนะคะ เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะคะ รอติดตามชมได้เลยค่ะ
นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับ
สุดสวย
สุดสวย สวยมากเมื่อ10 ปีที่แล้ว
อย่าไปว่าพี่เขาสิ
เฮ้ยเราเจอเขานะเราเจอเขานานมากนะครับ
ยังได้อยู่
เราเจอตั้งแต่ปีอะไรนะ
เคยสวยปี03 04วันนี้ค่ะ
04ประมาณ 04
นับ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 กี่ปี
ต้องคนทำผลิตภัณฑ์แฮงนะครับสำหรับพี่ๆที่ทำเครื่องดื่มแฮงนะครับ ตั้งแต่ปี 2004 ครับ เรามีอะไรนะแฮง Creative Contest นะครับ ปี 2004 นะครับ นี่คือผลผลิตของปีนั้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ <laughs>
แล้วก็ยังสวยอยู่นะครับ
ยังสวยอยู่
10 ปีผ่านมา
ยังเป๊ะอยู่
ขอบคุณค่
ดูแซ่บมาก
จากแดนเซอร์จากแดนเซอร์จาก
ะ
Creative นะครับ
ค่ะ
จากMC Pretty ตอนนี้มาเปิดร้าน
เปิดร้านค่ะ
เป็นร้านอะไรยังไงอยู่ที่ไหนครับ
เป็นร้านสปา Nail and Spa นะคะ อยู่ที่มอรังสิตใต้ตึกเดอะสตาร์นะคะ เปิดมาแล้วประมาณปีกว่าแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วจะถามพี่โบนิดนึงว่าลูกค้าเยอะไหมคะตั้งแต่เปิดมาปีหนึ่ง
ก็เยอะค่ะ เด็กจะเยอะมากกว่า
ส่วนมากจะมาทำสปาหรือว่ามาทำเล็บเยอะกว่ากัน
ใช่ ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยกลุ่มลูกค้าผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นอยู่ในส่วนของสปาเพราะว่าของโบจะมีทั้งสปาพาราฟินนะคะแล้วก็จะเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พวกแว็กขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีแว็กขนด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่
อะไรทำไมมันเยอะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย นอกจากทำเล็บยังมีแว็กขนอีกอะ
ใช่
ไม่ให้เดี๋ยวคุณผู้ชม
มีแว็กขนต่อขนตามีหมดเลยค่ะ
ไอ้ที่ผมงงเนี่ยคือ ร้าน
สองชั้นนะ
มัน สองชั้น ห้องแถวห้องเดียว มันมีอะไรเยอะแยะขนาด
ไม่
เหลืออีกอย่างหนึ่งทำ
วะ
ไม่
ผม
ครับผม
ทำผมมีค่ะช่วงรับปริญญาจะแต่งหน้าทำผมเด็ก
มีด้วย
มีทำผมด้วยนะ
ด้วย
รู้งี้ไม่ทำผมมาดีกว่า
เพราะว่า ใช่เพราะว่าลูกน้องไปเรียนทำผมมา
ไอ้ บงเอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนวะ มันเยอะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราแยกเดี๋ยวเรา
ใหญ่จ้าขอผู้ชายแต่งงานพี่แฮก
อะไรนะ
ขอผู้ชายแต่งงาน
ไม่ใช่แต่งงาน
เก็บตังค์ของเพื่อนแต่งงาน
หนูเก็บตังค์อยู่ แน่นอนนี่เป็นความฝันสูงสุดของหนู
ไม่เคยจะบอกว่าไม่เคยสัมภาษณ์เทปไหนแล้วน่ากลัวเขาเทปนี้นะครับ
เป็นไง ผู้หญิงสมัยใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละ
เอางี้เดี๋ยวเรามีน้องอีก2คนนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาเลือกด้วยแล้วกันว่าน้องจะทำอะไรยังไง
ได้ได้ได้ ได้ ได้ค่ะได้
วันนี้เราก็อยู่สนุกสนานกันที่นี่น่าจะเสียเวลาอย่างน้อยนะครับ
ทั้งวัน
เฮ้ย จริงป่ะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรที่ basic มากเลยทั้งวันของผู้หญิง่อะ
ใช ใช่ทั้งวัน
วันหนึ่งเลยเหรอ
ใช
เออร่อได้ปะ
เพราะว่าสปาก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะแล้วต่อเล็บก็ใช้ประมาณชั่วโมงครึ่งใช่แล้วลูกน้องหนูมีอยู่สองคนแต่หนูก็โอเคทำได้
รอไม่ได้กลับ เออ ต่อเล็บอีกชั่วโมงครึ่ง ทำเล็บอีก
มา request มา
แถวนี้เดี๋ยวแถวนี้มีสนามยิงปืน
สนามยิงปืนไม่มีมีแต่ตีครอบตีครอบ
กู ไปยิงปืนไปได้กอล์ฟ
จิกรอบจิกรอบ
มีแต่ตีครอบตีครอบมีแต่ตีครอบ
รอได้ไหม อะไรนะ ไปเล่นแคดดี้อะนะ
อันนั้นเลยก็ต้องนาบแล้วแหละเอ้ยไม่ใช่นวดแล้วแหละ
อ๋อ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทิ้งเวลาทั้งวันนะครับเทปนี้จะไม่เห็นผมแน่ๆนะครับเพราะว่าจะครั้นจะให้อีแฮกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะ
ได้ ได้นะเดี๋ยวดูเล็บสิโอ้ยได้นะ
โห เละเทะไปหมดเอาว่าเราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องๆสาวๆทั้ง3คนดีกว่านะครับวันนี้เดี๋ยวเรามีน้องอีก2คนนะครับจากโครงการอะไรนะ
ค่ะ
Last to Perfect Idol 2013 ค่ะ อีก2คน
ครับ
ดูว่าจะเป็นใครกันค่ะ
ครับก็คุณภาพก็อย่างเงี้ยครับ
ก็ค่ะ
แน่น
ก็อย่างเงี้ยครับ
ก็แน่น
แน่น
แน่นอก
ไม่รู้จะพูดไงคุณเป็นมาหลายเนี่ยก็อย่างเงี้ย
ตัวจะแตก
คือเห็นแล้วคืออย่าอิจฉานะ
ขึ้นเหรอ
เปล่าคนแฟนรายการเวลาดูบอกโอ้ยแฮกมันทำงานทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ยอยู่กับผู้หญิงสวยๆ
อ๋อ เออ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 
กูจะบอกว่าอยู่กับ
ก็ได้แค่มอง
ผู้หญิงสวยๆมันเหมือนอยู่กับปลากระป๋อง แม่งไม่ให้ที่เปิดมาด้วย
อึดอัด
กูมองแล้วกูก็
เปิดไม่ได้ มองอย่างเดียว
ฟันกัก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 ไหมก็ไม่ได้เรื่องทำอะไรไม่ได้เอาเป็นว่าไปดูน้องดีกว่าครับวันนี้ว่าในร้านของน้องโบวันนี้นะครับสาวๆผมจะทำอะไรบ้างนะฮะไปดูกันดีกว่าครับ
อืม